เฮ้ยทำจริงเฮ้ยทำจริง
จริงแม่ แม่ผีในห้องถามว่าเมื่อไหร่จะไปออฟฟิศกินแต่ของเดิมเดิมทุกวันมันเบื่อมันรำคาญมันไม่ไหวแล้ว
เออ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อองอ่องค่ะ
พี่อาค่ะ
เราสองคนในรายการกินซ่าพาอะไรกับเป๊ปซี่
กินซ่าพาอะไรกับเป๊ปซี่
รายการนี้นะจ๊ะ เราจะพาไปแนะนำร้านไหนที่ว่าดี ร้านไหนที่ว่าอร่อย
เมนูไหนที่ว่าแจ่มโบแอปไหนที่มีโปร
เราจะหามาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเองจ้า และแน่นอนขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้นำทัพของเราทัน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 เป๊ปซี่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเลยนะคะเป๊ปซี่เนี่ยก็จะมาเติมเต็มความซ่าและก็ความอร่อยให้กับอาหารมื้อเด็ดของเราในวันนี้นั่นเองจ้า
ฉันฉันแรด ที่สุด ใช่ผู้นำแห่งความซ่าหาของอร่อย EP แรกวันนี้ค่ะ พาสั่งบาร์บีคิวพลาซ่าปังแบบราชินี
เฮ้ยทำจริงเฮ้ยทำจริง
จริงแม่ จริง
เฮ้ยทำจริง
จร
ขอิจับมือด้วยค่ะ
ง ยาฮูใครที่อยากรู้ว่าปังแบบราชินีจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ไป เอาแม่ไม่ติดกระดิ่งเหรอ
ลืม
อ่ะ พี่หยองมาถึงขอระบายก่อนได้ปะ
ทำไม ทำไม
คือ work from home มันเบื่อ
เราฟังแค่นี้เรายังเศร้าแทนเลยอะ
แม่ผีในห้องถามว่าเมื่อไหร่จะไปออฟฟิศ กินแต่ของเดิมเดิมทุกวันมันเบื่อมันรำคาญมันไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
วันนี้อยากกินปิ้งย่างแบบ
เฮ้
เยียวยานใจอย่าได้ยินเสียงสู้ๆจากกระทะคะ
ย แม่ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก แต่แม่แค่เตรียมเตามาแล้วจ้า
งงมาก แม่กระทะดำแบบนี้ร้านอะไร
จ้า
บาร์อะไรบาร์
บาบาบาร์เซโลนา
บาร์ ไม่ใช่
รู้แล้วอะไรบาร์บีคิวพลาซ่า เอาล่ะ มากันเต็มขนาดนี้แน่นอนนะจ๊ะนี่ก็คือน้องก้อนของเรากับบาร์บีคิวพลาซ่านั่นเองนะครับเป๊ปซี่จัดให้สั่งบาร์บีคิวพลาซ่ามาแบบปังปังๆแบบราชินีล้นโต๊ะไปเลย
Okay.
การสั่งอะหลายคนกังวล
อ่ะค่ะหาเตาไม่ได
ไม่มีเตาจะทำยังไงเขาให้ยืมเตามาด้วยกินเสร็จรุ่งขึ้นเขาก็มารับ
้ โอ้เลิศ
แต่ว่าต้องดูสาขาให้ดีก็จะมีบางสาขาเท่านั้นที่ให้ยืมเตาได้ดังนั้นเนี่ยสาขาไหนมีเตาให้ยืมเดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลไว้ให้นะจ๊ะ
อ้อ อ่าถูกต้อง อืม โอ้ใช่ ไม่ได้แล้ว
อาหารวางอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ จันมัวช้าอยู่ใหญ่ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
ไปค่ะอ่ะ เดี๋ยว ก่อนกินทำท่าประจำตัวประจำรายการกันก่อน
ได้เลยกินซ่าพาอะไรกับเป๊ปซี่
อ่ะ กินซ่าพาอะไรกับเป๊ปซี่
ขอดื่มเป๊ปซี่เพื่ออะไร เพื่อเป็นการเริ่ม
มา เติมพลัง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  มาค่ะ
ชนค่ะ นี่ เลิศมากเลย เอาล่ะ เราจะเริ่มกันเลยแล้วนะ เราจะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยค่ะ แม่ไม่เปิดเตาเหรอ
สรุปให้เปิดหรือยังไม่เปิด
มัน ไม่ อุ๊ย
ดื้อแข้ง
พี่เป็นคนจัดแบบไก่กาลาเล่นะ
เรื่องของเธออย่ามายก เสร็จแล้วจ้าเอาล่ะถ่ายเก็บไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อ่ะได้
หิวแบบไม่ไหวแล้วแม่ เอาล่ะ มาเริ่มกินกันเลยทุกคนจ๋า
ไปจ้า
อ่องเนี่ยได้ผสมน้ำจิ้มแล้วเรียบร้อย น้ำจิ้มของบาร์บีคิวพลาซ่าคือ the best นะ
เดอะเบแม่ชอบกินอะไรอ่ะ บาร์บีคิวอ่ะ
ปกตินะชอบกินเนื้อ แต่หมูก็คือไม่ติด
อ่าไม่ติด
แต่ปกติกินเนื้อกินเนื้อตลอดเป็นเป็นมนุษย์กินเนื้อ
ก็คือคือที่สุด
และไม่ว่าจะกินเนื้อหรือหมูหรือกะหล่ำนะ ต้องกินคู่กับเป๊ปซี่ไง
Okay.
เอ้ยมันสดเชิญมันดีมันอุ้ยของมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันลดอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามโอเมื่อมีไฟ ไฟ ไฟ ลุกขึ้นแจมจ้า ลองได้แค่นี้จ้ะ
Okay.
เรานางก็ปรับปรับระดงระดับได
ใช่ใช่เราต้องปรั้บระดับ
อยากกินแล้วอ่ะแม่อยากกินนั่ง โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ มันดีมากเลยนะฉันพูดให้ฟัง
คิวของดิฉันแล้วของดิฉันแล้วจ้าหยิบหมูมาก่อนแบบนี้นะคะ
ตาเธอ
เป็นคนชอบกินหมูแบบฉ่ำๆยั่วๆอื้อหือ
เชื่อจ้ะ เธอของฉันคือ the best อะดูดิ
โอ๊ย
และตอนนี้
ค่ะ
กรรมการและ 100เสียงห้องส่ง
พร้อมแล้ว
ผลประกาศคือ
งงมาก งงมาก ช่วยไหมช่วยถือไหม
ไม่ต้องยุ่งค่ะ ทีมงานไม่ต้อง ฉันดูแลของฉันได้ ฉันดูแลของฉันได้เพราะฉันรักของฉันนี่คือเป๊ปซี่ค่ะ
เอ อ แม่
ว้ายว้ายต้องจ่ายเงินคนนะจ๊ะ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะ
นั่ง
เอาล่ะ วันนี้สนุกสนานมาก ๆ เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
สดสด
ครั้งหน้าจะสนุกขนาดไหน และเราจะพาไปอร่อยที่ไหนต้องติดตามนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ EP หน้าเราจะกินอะไรติดตามกันได้ในรายการ
Okay.
กินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่
กินซ่าพาอร่อยกับเป๊ปซี่